สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media เสนอ
เมามันบันเทิงอุ้ยอุ้ยเมามันบันเทิงวันนี้มาเมากับหนุ่มฌอห์ณ จินดาโชติน้องชายสุดหล่อของสาวพลอยนั่นเองที่ตอนนี้งานเข้าจนไม่มีเวลาอยู่ติดบ้านงานนี้คงได้เห็นผลงานกันไม่ขาดสายแน่นอนละจ้า
ก็เรียกว่างานเข้าครับงานเข้าในในช่วงตุลาถึงธันวาคมค่อนข้างจะไม่ได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าได้ได้โอกาสจากคนอื่นๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้ให้ได้มาร่วมงานแล้วก็ไปถ่ายงานมากมาย
แล้วกับงานแสดงเห็นว่าตามรอยพี่สาวไปติดๆเลยล่ะคะ
ก็ยังเหมือนเดิมครับชอนอยากตามรอยพี่สาวของตัวเองก็คืออยากเป็นนักแสดงที่ดีอยากรับบทที่ดีแล้วก็อยากพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหชัดเจนแบบนี้เจ๊เมาชอบตอนนี้เลือกด้านการแสดงเต็มที่อยากเล่นบทอะไรล่ะคะ
เป็นบทที่ท้าทายเช่นเด็กออทิสติก คนโรคจิตอะไรเงี้ย
โอ้โหบทไหนก็รับได้หมดเจ๊ก็ชอบหมดละคะเป็นพระรองผู้ชายที่แสนดีแบบนี้ก็เบื่อเนาะอยากจะรับบทท้าทายบ้างไหมล่ะ
ไม่ไม่เบื่อครับผมเพราะเป็นคนดีใครๆก็รักก็ไม่ไม่เคยเบื่อแต่ว่าเรารู้สึกว่าอ่า นักขึ้นชื่อว่านักแสดงครับบทบาทมันมันมีหลากหลายฉะนั้นเราอย่ายึดติดกับบทเดียวเราไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระรองตลอดชีวิตหรือว่าเราสามารถเป็นตัวร้ายก็ได้ถ้าอยากมีเหตุผลและมีน้ำหนักพอฉันก็ยินดีที่จะรับครับ
พูดถึงความรักกันบ้างพร้อมจะคบใครบ้างหรือยังล่ะคะ
ครอบครัวต้องมาก่อนแฟนต้องมาที่สองถ้าแฟนไม่เข้าใจว่าทำไมครอบครัวมาก่อนก็คบกันไม่ได้เพราะว่าชอนรู้สึกว่า ถ้าเราดูแลคุณแม่เราไม่ดีเนี่ยเราก็ไปดูแลแฟนไม่ได้ถ้าแฟนเราไม่รักคุณแม่ของเขาเราก็ไปดูแลเขาไม่ได้เหมือนกันก็
ชัดเจนเหลือเกินผู้ชายคนนี้ก็ขอเอาที่บ้านเป็นหลักไม่มีก็จะบอกละค่ะโอ้ยพักเมากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเมาต่อในเมามันบันเทิง
บ้านอุ่นใจ คืนชีวิตใหม่ โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ถึงวันนี้ผู้ผ่านการบำบัดรักษาได้สมัครใจเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท เพื่อชำระล้างจิตใจ พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อประสบนิกรชาวไทยตลอดมา
นิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ Corporation จำกัด
โอ้ยเมา มันบันเทิงวันนี้อยู่กับพระรองใสซื่อยังฌอห์ณ จินดาโชติที่ประกาศแน่ชัดว่าทุ่มเทกับการแสดงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แต่มีคนทักมาเรื่องอุบัติเหตุ งานนี้จะว่ายังไงล่ะคะ
ก็มีบ้างครับ มีบ้างมีพระทักเหมือนกันว่าว่าช่วงนี้จะ งานจะขึ้นงานจะอะไรก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของขาเข่าเพราะชอนหักหลายรอบมาก
ดีนะที่เป็นแข้งขาหักบ่อย ถ้าอกหักบ่อยละแย่เลย แล้วกังวลไหมล่ะคะ
กังวลครับ แต่ว่าก็ก็กังวลแบบมีสติไม่ไม่ถึงขนาดขับรถแล้วต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับก็แค่ seat belt แล้วก็ทำตัวปกติ
แล้วเรื่องการแสดงจะมีโอกาสเห็นพี่น้องเขาได้เล่นคู่กันไหมล่ะเนี่ย
อาจจะครับมีแนวมีแนวโน้มมีแนวโน้มค่อนข้างสูงเพราะพี่พลอยถ้าเขาจะกลับมาทีเขาอยากเล่นอะไรที่เขาอยากจะเล่นนะ
เจ๊เมาก็ขอตัวไปซ้อมบทก่อนดีกว่า ช่วงนี้คิวทองเหมือนกัน ห้า สี่ สาม สอง อ่ะ เทคที่ หกสิบเจ็ด ตอนที่หนึ่งโอ้ยเจ๊เมาคิวโอ้ยไปละสวัสดีค่ะ
โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน นับเป็นโครงการที่ต่อยอด ภายใต้แนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน สร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สำนักงานปปส.ได้ดำเนินโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อให้ประชาชนคนไทยในชุมชน อยู่กันอย่างมีความสุข ปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดและอาชญากรรม สร้างสังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ได้ลูกหลานกลับคืน